นะครับส่วนเรือเอกชัยนาวาครับเป็นตัวเรือของโค้ชไพลินเกิดได้ออก
ออกมาแล้วจะเสียสังบังคลานี้อีกหรือไม่เรือคู่นี้ร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงในน้ำเรือที่เรือดังอยากพี่น้องชุมชนยอดแก้วพรพระสวยมาเจอมาเจอกับใครไม่เจอเจอกับเรือเอกชัยนาวาทางร่องน้ำสีน้ำเงินทางฝั่งสปปลาวเอาละวะเอาละเว้ยพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเรือคู่นี้จะบอกว่าเอกชัยนาวาแพ้ไม่ได้แล้วถ้าแพ้โอกาสที่จะไปขอไข่มีสูงเลยทีเดียวแต่คำตอบอยู่ที่เรือดีเรือดังในนามพรพระสวยจากพี่น้องชุมชนยอดแก้วตอนนี้ตามบทตามบี้จี้กันอยู่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเลยพี่น้องหัวเรือหัวเรือมันเจอเสมอกันอยู่แล้วจ้า
เอาเลยเข้าผ่านทุนแรกมาโหเรือเหมือเหมือกันสมันเกิดเสมอกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกใครเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือนายอำเภอเป็นประธานในบดีหรือเป็นนายกขณะนี้มองด้วยสายตาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือพรพระสวยดูดีกว่านิดเหลื่อมล้ำมานิดว่ายังไงว่ายังไงร่องน้ำร่องน้ำกันสีชมพูไกลมาเดียวขณะนี้ถ้าอยากจะเข้ารอบต่อไปจำเป็นเหลือเกินเอกชัยนาวาต้องมีคะแนนให้ได้ขณะนี้เหลื่อมล้ำมาจะเข้าตรงที่สองแล้วพรพระสวยพรพระสวยใส่เกียร์หนึ่งนี่คือสองตองเกียร์สามตามด้วยสี่ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเว้ยเลยเงยหน้าขึ้นใส่เกียร์ผีหนีแล้วเว้
เอาเลยใส่เกียร์ผีหนีแล้วไปตาโขนตานี้ตาโขนตาสับดูด้วยเอกชัยนะเอกชัยนะมาล่องน้ำน้ำมันมากรุตาโขนตานี้ใส่กันกับเรือดีเรือดีไม่ธรรมดานี่นะพรพระสวยมันยอดแก้วตาโขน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 ก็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 ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในดูดีกว่าล่องน้ำแดงดูดีกว่าพรพระสวยเปิดใบผายแรงแซงหนีเอกชัยเอกชัยจะตามทันไม่ได้เรือดีเรือดีเอกชัยเอกชัยกี้มาเรือดีพระสวยหนีระเบิดเถิดเทิงนะจ้า
ย
จะหนีระเบิดแต่เธอไปไหนแล้วพรพระสวยนี่ก็ยังไม่ยอมนะเอกชัยนาวาตามหมดตามบี้ตามจี้กันมาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันพรพระสวยจะเป็นผู้ให้คำตอบตอนนี้พรพระสวยก็ตามหมดตามบี้จี้มาเหมือนกันหัวเรือยังเสมอกันสมันเกินมันอยู่ยังดูไม่ออกว่าใครจะเข้าเส้นชัยเก็บสามแต้มในเที่ยวนี้เอกชัยนาวาจะทำได้หรือไม่พรพระสวยจะเป็นผู้ให้คำตอบพรพระสวย
เอกชัย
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 และเรือทั้งสองลำก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรติรอชาติตัดสินให้เรือในร่องน้ำแดงในนามของพรพระสวยครับเก็บสามแต้มในเที่ยวนี้
ครับก็ส่งผลให้เรือพรพระสวยมีแล้วหกคะแนน
ครับผม
โอกาสได้